คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันพุธที่สี่ธันวาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกับเลขธูปบารมีปู่ทวดนะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปอยากชมเลขธูปบารมีปู่ทวดหลังจากมีความโชคดีกับเลขธูปปู่อยู่หลายงวดนะครับแอดมินก็จะมาจุดขอโชคให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันก็รอลุ้นรอชมไปพร้อมกันครับผม ครับผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีปู่ทวด ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับจะเป็นคาถาขอโชคนะครับจะเป็นคาถาขอหวยเป็นคาถาพระคาดานะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องสนใจคาถาพระคาดาหรือว่าคาถาขอโชคขอหวยก็ จดไว้ครับไว้นะครับเผื่อมีเลขธูปอยากจะจุดเสี่ยงโชคในวันพระยิ่งจะดี ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสังมุนียสังมหามุนียสัง จักกวัตติยสังมหาจักกวัตติยสังพุทธยสังปัจเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกาจริยายนะสังเอเตนะยาเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติ โหนตุไมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยยะติทังหุลูหุลูสวาหายะสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีปู่ทวดก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียง เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันลุ้นๆไปด้วยกันครับผม ครับผมเลขธูปบารมีปู่ทวดนะครับก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอบุญบารมีปู่ทวดถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดออกในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันพุธนะครับที่สี่ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีปู่ทวดทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุครับผมเลขธูปบารมีปู่ทวดก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับพี่น้องเห็นเป็นแต่ก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับความเห็นอาจแตกต่างกันออกไปนะครับสำหรับแอดมินเห็นก็จะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิปก็สามารถเข้าไปรับชมติดตามได้เพื่อคอมเมนต์ตรงกันเปิดมีโชคด้วยกันสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชอบแนวทางเลขธูปบารมีปู่ทวดนะครับก่อนออกไปก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กับหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ